สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A2M นะครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดโหล diy นะครับนี่ครับเมื่อครั้งที่แล้วเราดองมะม่วงไว้นะครับแล้วเรามาเปิดให้ชมนะครับวันนี้นะครับดูโหลนี้ครับเหลือไม่เท่าเก่าแล้วครับเนื่องจากทนความเย้ายวนไม่ได้สมาชิกก็แอบเล่นไปนี่ครับเหลือไม่กี่ใบเลยครับแต่โหลนี้อยู่ด้านไหนยังอยู่ครบ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ จากสูตรเด็ดนะครับสูตรที่ดองไว้นะครับนี่ครับ มะม่วงนี้มันจะแก่ไปนิดถ้าเป็นมะม่วงแบบ ไม่แก่มากก็จะดีกว่านี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นมะม่วงแบบ มะม่วงแบบวัยรุ่นไม่ให้แก่มากอันนี้จะแก่ไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ก่อนอื่นเราก็จะเทน้ำออกเลยครับ น้ำเกลือออกแล้วครับเทออกก่อน บางช่วงบางตอนเดี๋ยวเราจะบางทีเราต้อง ตัดไปบ้างนะครับเพราะว่ามันจะยาว เดี๋ยวเราจะปอกให้ดูนะครับ จากสูตรที่เราดองไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับวิธีการดองนะครับแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ท่านจะชมก็ไปเปิดชมได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปในช่องก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาปอกให้ชมนะครับเดี๋ยวล้างก่อน นี่ครับ ดูผิวการ ที่เราหลังผ่านการดองแล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นมะม่วง มะม่วงอ่อนที่หรือว่าไม่แก่เกินไปแล้วมันจะผิวมันจะสวยจะกรอบ อันนี้จะสุกเกินไปนิด สมาชิกในบ้านก็ทนความเย้ายวนไม่ได้แอบกินไปเยอะเลย นี่ครับเนี่ยมันก็ดูนะครับ ปอกมาแล้วจะสวยนะครับ ผิว กรอบนุ่ม จะหวานพอดี นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ดูนะ นี่ครับเดี๋ยวหั่น นี่ครับ ดูผิวด้านในเนื้อสวยนะครับเนื้อสวย หลังจากผ่านการดองไป10 กว่าวันแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เมื่อเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้มานะครับมะม่วง ดองจากโหล diy นะครับเรานำมาทำมะม่วงดองนี่ครับน่าทานครับอันนี้จะแก่ไปนิดนึงครับมะม่วงนี้จะแก่ไปนิดนึง ถ้าเป็นมะม่วงอ่อนก็จะสวยครับ นี่ครับ เรามาทานกับนี่นะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนิดหนึ่ง ไม่แต่เพราะว่าไอ้นี่มันเค็มอยู่แล้วครับ แล้วก็พริกสดนะครับ พริกขี้หนูสดที่เราทำสูตรนี้ผสมเข้ากัน หรือท่านจะใช้เป็นน้ำปลาหวานหรือว่าเป็นพริกผงก็ได้นะครับ ลองทำทานดูนะครับ มีโหลเก่าๆ โหลที่เราทานขนมหมด หรือว่าโหลอะไรก็ได้ครับ เรามาดองมะม่วงกันครับ ดองมะม่วงทานนี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองทานให้จบนะครับ ความกรอบ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองทานให้ชมนะครับ ว่าจะกรอบขนาดไหนนะครับ ฟังเสียงนะครับ กรอบครับ กรอบอร่อย มะม่วงดองสูตรอร่อย กรอบครับ วิธีการดองเต็มๆก็ไปเข้าไปชมได้นะครับ จากลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์เนี่ยครับ หรือว่าเข้าไปดูในช่องก็ได้นะครับ จากช่อง Som A2M นี่ครับ มะม่วงดองสูตรอร่อย แจกฟรีครับ สูตรนี้ สูตรโรงงานซื้อสูตรไม่ขายนะครับ จากคุณลุงท่านหนึ่งเราได้สูตรมาเราก็มาแจกฟรีครับ มะม่วงดองสูตรอร่อย ถ้าท่านชมแล้วชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Som A2M นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ